สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่าบุคคลกันค่ะ บุคคลหมายถึงใคร บุคคลนะคะ หมายถึงสิ่งที่สามารถมีสิทธิได้ตามกฎหมายค่ะ ซึ่งกฎหมายนะคะได้แบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะ ประเภทที่1นะคะ ก็คือบุคคลธรรมดาค่ะ และประเภทที่2นะคะ ก็คือนิติบุคคลค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพูดถึงบุคคลธรรมดาค่ะ บุคคลธรรมดานะคะ หมายถึงมนุษย์ค่ะ เพราะมนุษย์สามารถมีสิทธิได้ตามกฎหมายค่ะ การเริ่มมีสภาพการเป็นบุคคลนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่เรานะคะ คลอดออกมาจากครรภ์ของมารดาค่ะ แล้วก็อยู่รอดเป็นทารกนะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าทารกยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ อย่างเช่น การเต้นของหัวใจค่ะ การเคลื่อนไหวของร่างกายค่ะ หรือการส่งเสียงร้องของทารกนั่นเองค่ะ และการสิ้นสุดนะคะของการมีสภาพการเป็นบุคคลนะคะ ก็ต่อเมื่อเราตายนั่นเองค่ะ เมื่อเรามีสภาพการเป็นบุคคลแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้สิทธิต่างๆได้ อย่างเช่น การดำเนินชีวิตหรือการประกอบอาชีพค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การที่เราจะใช้สิทธิได้อย่างสมบูรณ์นะคะ เราต้องบรรลุนิติภาวะ นะคะ ซึ่งการบรรลุนิติภาวะนะคะ โดยตามกฎหมายแล้วจะถูกแบ่งออกเป็น2กรณีค่ะ กรณีที่1นะคะ คือการบรรลุนิติภาวะ เมื่อเรานะคะมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ค่ะ กรณีที่2นะคะ การบรรลุนิติภาวะ เมื่อทำการสมรสโดยถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ซึ่งในข้อนี้นะคะจะมีเงื่อนไขอยู่ว่า ชายและหญิงนะคะจะต้องมีอายุ 17 ปีบริบูรณ์ค่ะ หรือมีคำสั่งจากศาลนะคะ ให้อนุญาตในการทำการสมรสได้ และจะต้องมีการจดทะเบียนที่ถูกต้องค่ะ ถึงแม้ภายหลังนะคะ การหย่าร้างของบุคคลที่มีอายุไม่ถึง 20 ปีบริบูรณ์นะคะ ก็ถือว่าเป็นการบรรลุนิติภาวะตลอดไปค่ะ สิ่งที่ประกอบการเป็นบุคคลนะคะ จะทำให้เราทราบว่าเขาคือใคร เขาเป็นใคร ก็จะมีองค์ประกอบทั้งหมดนะคะ 5 องค์ประกอบด้วยกันค่ะ 1 นะคะ ก็คือในเรื่องของสัญชาติ 2 นะคะ ก็จะเป็นชื่อนามสกุลค่ะ 3 นะคะ ก็จะเป็นภูมิลำเนาค่ะ 4 ก็จะเป็นในเรื่องของฐานภาพค่ะ และ 5 ความสามารถของบุคคลค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเขาคือใคร เขาเป็นใครนั่นเองค่ะ การสิ้นสุดของสภาพการเป็นบุคคลค่ะ จะมีทั้งหมด2กรณีนะคะ กรณีที่1ค่ะ คือการตายโดยธรรมชาติ ก็คือการสิ้นลมหายใจนั่นเองค่ะ หรือการที่หัวใจนะคะหยุดเต้นนะคะ แล้วก็อวัยวะต่างๆภายในร่างกายนะคะ หยุดการทำงานค่ะ อันนี้จะเป็นกรณีที่1นะคะ กรณีที่2ค่ะ กรณีที่บุคคลนะคะสาบสูญค่ะ ซึ่งการสาบสูญนะคะ จะแบ่งออกเป็น2กรณีด้วยกันค่ะ กรณีที่1เลย บุคคลที่ไปจากถิ่นที่อยู่ปกติ เป็นระยะเวลา5ปีค่ะ โดยไม่มีใครทราบว่ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ กรณีที่2ค่ะ บุคคลที่ไปราชการสงครามค่ะ เป็นระยะเวลา2ปีด้วยกันค่ะ อย่างเช่น การไปราชการสงคราม หรืออับปางในทะเล หรือมหาสมุทรต่างๆนะคะ หรือสถานการณ์ที่ทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตค่ะ ซึ่งมีเวลาผ่านไปแล้วเป็นระยะเวลา2ปีด้วยกันค่ะ แต่ไม่มีใครทราบว่าบุคคลคนนั้นเป็นตายร้ายดีอย่างไรค่ะ การสิ้นสภาพการเป็นบุคคลนะคะ คนที่จะไปขอร้องให้ศาลนะคะมีคำสั่งได้ พ่อแม่ หรือภรรยานั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเป็นศาลนะคะก็จะสั่งให้บุคคลคนนั้นเป็นการสิ้นสภาพการเป็นบุคคลได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนรู้เกี่ยวกับคำว่าบุคคลนะคะว่าหมายถึงอะไร และการเริ่มมีสภาพการเป็นบุคคลนะคะ เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ และสิ้นสุดการเป็นสภาพการเป็นบุคคลนะคะ เมื่อไหร่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้เข้าใจเกี่ยวกับความหมายไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ